สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ 10 สิงหาคม 2567 เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คอมมิวนิตี้ชิลด์กันนะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลา 21 นาฬิกา แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราไปต่อกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เวลา 18:30 นาทีออกฟอร์ดยูไนเต็ดจะพบกับนอริชซิตี้ มิลวอลจะพบกับวัตฟอร์ด มิดเดิลสโบจะพบกับสวอนซีซิตี้ สโต๊กซิตี้จะพบกับโคเวนทรีซิตี้ ฮัลซิตี้จะพบกับบริสตอลซิตี้ คาร์ดิฟซิตี้จะพบกับซันเดอร์แลนด์ ลีดยูไนเต็ดจะพบกับพอร์ตสมัธ และควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ต่อไปเราไปกันที่โคปาอิตาเลียนะครับ เวลา 23 นาฬิกา โคโมเนเซ่จะพบกับบาลี่ เวลา 23:30 นาทีเวโรนาจะพบกับซีเซนา เวลา 01:45 นาทีเอมโปลีจะพบกับคาตันซาโล และนาโปลีจะพบกับโมเดนา และเรากลับไปกันที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับ เราไปเริ่มกันที่เจลีกญี่ปุ่นนะครับ เวลา 12 นาฬิกา คอนซาโดเล่ซัปโปโรจะพบกับอวิสปาฟูโอกะ มีถ่ายทอดทาง AIS Play สยามสปอร์ต 4 และเรามาต่อกันที่ไทยลีก 1 กันนะครับ เวลา 18 นาฬิกาหนองบัวพิชยะ FC จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มีถ่ายทอดทางทูบอลไทย 1 18:30 นาทีสุโขทัย FC จะพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ด มีถ่ายทอดทางทูบอลไทย 2 และระยอง FC จะพบกับการท่าเรือ FC ในเวลา 19 นาฬิกา มีถ่ายทอดทางทูบอลไทย 3 และวันนี้เรามาปิดท้ายกันที่ไทยลีก 2 นะครับ เวลา 18 นาฬิกาแพร่ยูไนเต็ดจะพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด เวลา 18:30 นาทีศรีสะเกษยูไนเต็ดจะพบกับพัทยายูไนเต็ด เวลา 19 นาฬิกามหาสารคาม SBT จะพบกับสมุทรปราการซิตี้ และเกษตรศาสตร์ FC จะพบกับนครศรียูไนเต็ด และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลบางส่วนที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ